สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาเล่นกันกับเกม StarCraft 2 นะครับ ในวันนี้เราจะมาเล่นใน map Big Game Hunter Infinite Population ก็คือเป็นแบบที่ใส่ mod ทำให้เราสามารถสร้าง unit ได้ไม่จำกัดนะครับใน StarCraft 2 แล้วก็ยังมีใส่ mod ไปเพิ่มอีกมี Ultimate Resource and Supply อะไรก็ไม่รู้นะยัดเข้าไปเต็มเลย พี่อยู่ฝั่งละฝ่ายกับบิ๊กนะพี่อยู่ฝ่ายข้างล่าง เห็นปะ
อยู่ตรงนี้แหละครับบิ๊กสีเหลืองครับ
มา พี่เอาสีอะไรวะพี่ขอสีแดงอะเท่ดีพี่เอาสีอื่นให้ไอ้บอทดิ สีส้มไปแล้วกันพี่ขอสีแดงอะ พี่อยู่แดงแดงกับน้ำเงินอยู่ทีมเดียวกัน อ่ะพร้อม แบบนี้เราเล่นกันแค่นี่นะเล่นกันแค่นี้2คนกับ2
โอเคพร้อมละ
AI มาดูกันว่าใครจะชนะเอ้ยถ้าบิ๊กแพ้ขึ้นมาพี่ก็บอก AI ทำแพ้นะ ถ้าฮากว่าคือแล้ว AI ที่มันเอามามันไม่เดิน AI มันหลอนนะ อ่ะมาโหลดเสร็จละเริ่มแล้วมา ก่อนอื่นเลยใส่นี่ปั๊บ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  ตังเรามีแค่นี้โอเค รีบสร้าง
เออทีมหนึ่งอ๋ออีกทีมหนึ่งไม่ได้อยู่ใกล้บิ๊ก
โอ้โห ไม่เห็นปะไม่เห็น population เปล่า เห็นไหมแบบนี้
โอ้โห 10,000อ่ะ
เออใช่10,000เลย ช่วยกันสร้างช่วยกันสร้าง เอาจริงนะพี่ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้เพราะว่าพี่ไปเล่นในโหมดตัวไอ้ co-op อะ co-op โหมดมันสร้างไม่เหมือนกันเนี่ยบิ๊ก ใช่ปะ
ใช่สร้างไม่เหมือนกัน
เออ co-op สร้างไม่เหมือนกันแล้วเราเล่นไม่เป็นอ่ะค่อนข้างหลอน เฮ้ยแต่ว่าพี่รู้ละอย่างนี้มันนี่ได้เว้ย ทรัพยากรมันเยอะจัด อันนี้เราควรเปิดไมค์คุยกันเลยปะเนี่ย
คุยกันเลยเนี่ยแหละ
เออคนจริงอ่ะ น้ำมัน น่ะ
AI Command นี่คืออะไรวะเนี่ย
ฮะ AI command มีด้วยเหรอ
อ๋อ AI Communication เอาไว้คุยกับ AI เพื่อนเรา
ยังไง กดตรงไหนกดตรงไหน
ต้องกด Alternate C
alternate C
ตรงขอบหน้าจออะ
อ่ะฮะ อ๋อโอเค แป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกัน เราควรทำนี่ก่อน ทางขึ้นไหนวะ ตอนนี้ทางขึ้นไหนวะเนี่ย แน่แน่
เฮ้ยสีน้ำเงิน
เฮ้ยมันก็พี่ดิ
สีน้ำเงินคือพี่บุ๊กปะ
ใช่ เอ้ยน้ำเงินมันบอทน้ำเงินบอทน้ำเงินบอท
พี่เห็นพี่บุ๊กด้วย
บอทพี่บอทเพื่อนพี่
อ้าวเหรอ มันตีกันแล้วเหรอ
เฮ้ยมันเอาเร็วจังวะ
Insufficient Vespene gas.
อ๋อสีส้ม
เฮ้ย
มันส่งคนไปหา
โอเคดี งานดีงานดี พี่เอาจริงนะที่เล่นอย่างนี้แม่งโคตรกระจอกเลยอะถ้าคนดูเขาดูเป็นเขาจะรู้แล้วมันกระจอกมาก
Complete.
โอเคน่าจะไปหาเพื่อนได้ไปทางนั้นเราไปทางนี้ เราไม่รู้เอามารีนมาก่อน
What's going on? SCV ready. Gangway, coming through. Bad news? Huh?
โอเคตรงนี้เราเอาแร่ ตรงนี้น่าจะเอาโจมตี เรายังไม่รู้บิ๊กมันออกอะไรมา
เฮ้ยเอ้าพี่บุ๊คดีกว่า
Our SCVs are under
จุด
เฮ้ย
attack.
ไป
เฮ้ย
Go ahead. It's your dime. SCV ready.
เอาล่อเอาล่อ
พี่บุ๊คอยู่ใกล้อะออกไปหน่อย
ส่องก่อนส่องส่องส่อง
Yeah, whatever. SCV ready.
โดกุรันรอบบ้านเรียบร้อยรู้กันแล้ว
ดูเลยครับเชิญเลย
SCV ready. Ah! Big job, huh?
นี่
Roger.
ฟังก่อน
What's going on? SCV ready. Go ahead.
Terran building sighted, and it ain't one of mine.
SCV ready.
ผมก็เล็งๆกันหน่อย
น่าจะเอานี่มา
Our allies are being attacked.
เข็ม เอ้ยโอเคเจอไอ้ส้มละ
Add-on complete.
ไอ้ส้มอยู่นี่
Well, butter my biscuit.
อะไรไม่รู้นี่คือเสาอะไรวะเนี่ย
You want a piece of me, boy? I'm going. Bad news? Been waiting on this better.
Our allies are being attacked.
พี่เป็นนั่นโอเคพี่เป็นตัว ทอสเราต้องลงนี้นิดหน่อย
Armed and ready. Yeah. In the rear with the gear.
นี่ดีกว่า
SCV ready. Huh? SCV ready.
เฮ้ยมันโดนนี่แน่ โอเคต่อไปก็ทรัพยากรกันรัว
Heading out and playing it cool.
We hear you.
All right, I'm taking an expansion.
Not enough minerals. Not enough. Our allies are being attacked.
ไอ้ส้มตีแล้วไอ้ส้มตีแล้ว
ใช่ไอ้ส้มตีกับไอ้สอง
เฮ้ยเพื่อนผู้ตายหมดเลย
Encountering some tough resistance. Ran into an enemy base.
เพื่อน retreat เพื่อน retreat
SCV ready.
มาช่วยเพื่อนก่อน
Research complete.
SCV ready. I'm on it. Why not?
ถอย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  ได้อยู่ได้อยู่
SCV ready. Can't wait.
Why not? Oh, it's on.
แต่กูยิงฟรีกูยิงฟรี
It's go time.
SCV ready.
Sure thing.
แล้วกันเตงทำไมวะพี่เป็นสัตว์ยิงไกล อ้าฮ่าโดนหลอยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
<laughs>
Bad news.
I'm in a world of hurt.
Research complete.
Don't leave me hanging.
Base is under attack.
เอานี่มาอันหนึ่งแล้วก็อันนี้อันหนึ่ง
Well, butter my biscuit. Big job.
We're gonna take that expansion.
อ๋อ โอเค
อะไร
Upgrade complete.
สี
Who wants some?
Oh, it's
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปถึงฐานกูเลยมาตาย
Add-on complete.
<laughs> อย่าคุณไม่รู้ความลับของผมอะ
อะไรเฮ้ยมันใกล้บ้านกูแล้วเหรอ
SCV ready.
อย่ามาใกล้บ้านพี่
You want a piece of me?
Let's have a
Add-on complete.
SCV ready.
กด C เร่ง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 
เฮ้ยมันเร่งอ๋อนั่นมันเร่งได้ใช่ปะของบิ๊กอะเผาบิ๊กอะมันมันมีเร่งนี่หว่า
I'm going. SCV ready.
อ๋อวับเกตมาแล้วโอเค
เฮ้ย
SCV ready. SCV ready.
Ready for dust off.
Kaboom, baby!
SCV ready.
Engine screaming.
Sure.
SCV ready.
ทำบ้านก่อนโอเคเอ้ยเดี๋ยวจะบุกเนี่ย
SCV
เนี่ย
It's go time.
Ready for dust off.
SCV ready.
Base is under attack.
Coming through.
เฮ้ย ที่จัดการไอ้ส้มก่อนดีกว่า
Have a blast.
วิน่าจะ end game ทีเดียวเลยป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
เราเล่นแบบยื้อเหรอ
Screaming.
เป็นภาษาดูเท่แต่ว่าไม่รู้เรื่องเลยนะ
<laughs>
Research complete.
อ่า
Reporting for
อัพมั่ว อัพมั่วใช่ไหม อันนี้ไม่มีให้อัพแล้ว
All right, we're going hot.
โอเค ไปได้เลยเพื่อน
Who wants some?
ไอ้เพื่อนมันถอยเพื่อนเป็นอะไรของมันเนี่ย
Keep your shirt.
ไม่เอาวอ
Can't wait.
Loud and clear.
เฮ้ย เอามาไม่ครบเหรอนี่ skill ยังมาไม่ครบ ต้องไปอัพด้วย
Ready to plunder. Who called in the fleet? Oh, really?
Yes, sir.
By the numbers, boys. Aye, aye, sir. Affirmative. Fueled up, ready to go. Go, go, go!
Research complete.
Go ahead.
Research.
SCV ready.
เฮ้ยบิ๊กเงียบไปแล้วทำอะไรอ่ะ
กำลัง transforming
เออ Transformer อะ
Research complete.
ใช่
I'm ordering an attack here.
SCV ready. SCV ready. Hear me.
Add-on complete.
Will do.
SCV ready.
Squadron.
It's a little too crazy out here.
Yes, sir.
SCV ready. SCV ready.
ไม่มี detector สวยละ
Upgrade.
เฮ้ยไม่มี detector หรอ
SCV ready.
แบบนี้จะไปหานะ
เอ้ยอยา
Yes, sir.
Ghost reporting.
Okay.
We read you. Perfect.
Research complete.
Incoming orders.
Who called in the fleet?
โอ้เพื่อนโดนลม
Got a sit rep?
รอแป๊บหนึ่ง พี่เล่นไม่ค่อยเก่ง
Research complete. Our allies are being attacked.
เฮ้ยอะไรวะ
Out with it. Commencing operations.
Ready for dust off.
Patching you
All right, Raiders. Hit 'em here.
เอ้ยเอาและเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
Our allies are being attacked.
We're heading back.
Well? Course laid in.
Our allies are being attacked.
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Oh, really?
โดนแลโดนแล
โอ้ยโดนเลยอ่ะ สร้างไม่ทัน
Complete.
What is it? Squadron.
Go. Repeat last transmission.
Thor is here.
Who called in the fleet?
เออใช้นี่ก็ได้ เกรด เกรด
Nuclear missile ready. Our allies are being attacked.
Big job, huh?
ตังค์แม่งเยอะกว่าที่จะทำได้ ตังค์ไม่ทันละ
SCV ready. Come and fight me.
I'm on it.
Our command center upgrade complete.
Out with it.
Our allies' base is under attack. Upgrade complete. Add-on complete.
Roger. Standing by.
Our allies are complete. Attacked.
อ่า
We read you.
We could use some help here.
สู้ไม่ทันละ ของมันเยอะเกินอ่ะ
อย่าสร้างเยอะดิ เอาตาย ยิงโดนตัวเองตาย
โอ้โห
All hands to battle stations.
ไอ้ตัวนี้ทำอะไรได้วะ
Hostile contact.
Research complete.
เอ้าโทรศัพท์ทำอะไรได้ทำไมยิงไม่ได้อะเอา
โทรศัพท์มันยิงตัวพื้นเว้ย โทรศัพท์มันยิงตัวพื้น
เอางงเลย
You ready for war?
Research complete.
ไม่ให้สร้าง
อ่า
Let's ruffle their feathers a bit.
ยอมยังยอมยัง
คือยอมแล้ว
เฮ้ยไม่ให้โอกาสไอ้บอทเพื่อนมึงเลยเหรอ
ไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
เออยื้อ
Our allies are being attacked. Upgrade complete. Our allies are being attacked.
เฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้ว จัดการมาเลยเพื่อน
Nuclear missile ready.
ย้ายฐานดีกว่า
Our allies are being attacked. Our allies are being attacked.
เออเพื่อนก็โดนตีเพื่อนโดนสีฟ้าเข้าหลัง
เพื่อนมาช้าจัด
Our allies are being attacked.
And that would be the base.
ไม่ใช่หนีไม่ใช่หนี
Our allies are being attacked.
หนีไปได้พี่ก็ทำลายใหม่ได้
โอ้
พี่ไม่ให้เจ้าหนีหรอก
Our allies are being attacked.
หนีไปได้พี่ก็ตามไปยิงอีกได้ไม่ต้องห่วงวิกกี้โดนแน่
เออฐานพี่บุ๊กไม่อยู่ทุกที่เลยอ่ะ
ฮะอยู่ทุกที่อะไรพี่
Our allies are
ฐานพี่บุ๊ก
ไม่ อยู่ทุกที่ไม่เหรออยู่บางที่
being attacked.
It's your dime. It's go time. Ready to plunder. Yo. You're the boss. What's going on? Sure thing.
Who called in the fleet?
Our allies are being attacked.
It's about to get heavy.
เพื่อนเคลียร์งานนะไป กูเคลียร์บ้านมึงทิ้งละรับถอนบ้าน
Our allies are being attacked.
Who called in the fleet? Oh, it's on.
อยู่ไหนนะ ฮ่าฮ่า
เออโดนเห็นบ้านแล้วแย่แล้ว
Complete.
โอ้โหว้ามาเลยอ๋อ โคตรเฮียเลยเออ
Ready to plunder.
ย้ายย้ายย้าย
Our allies are being attacked.
ย้ายไปไหนไม่รอดหรอก
หนี ปวดตอนหนี
เจ้าไม่รอดแล้ว
Who called in the fleet?
ไอ้เพื่อนมาอยู่ตรงนี้ด้วยไอ้เพื่อนบิ๊กอะ
Our allies
เออเพื่อนก็โดนลุกลานไม่ไหวแล้ว
Upgrade complete.
พี่ตามไปทุกที่ที่พี่คิดว่าบิ๊กน่าจะอยู่
Raven online. Say the word, baby.
ไป
Patching you through.
Our allies are being attacked.
Who called in the fleet?
State your request.
Raven online.
Go ahead. Well, butter my biscuit.
Add-on complete.
เหลืออะไรวะ
Our allies are being attacked.
นี่ละมั้งสร้างรายได้ สร้างกองทัพ
Add-on.
นักล่า
หนี
กองทัพนักล่า
Our allies are being attacked. Upgrade complete. Upgrade
Raven online.
กูเฝ้าทุกรูอ่ะบอกเลยกูเฝ้าทุกรูไม่ให้มึงอยู่
Ghost reporting.
Okay. Well,
Ghost reporting.
Our allies are being attacked.
Will do.
All right, we're going hot.
Our allies are being attacked.
เออเพื่อนโดนลุมโอ้ no
Our allies are being nuclear missile ready.
อ่ะฮือแตกคอแตกหมดเลย
Ghost reporting.
Patching you through. Oh, really?
Heading out and playing it cool.
Ready to plunder.
อยู่ตรงกลาง
All right, Raiders.
Our allies are being attacked.
Hit 'em here.
Yes, sir. It's a trap.
I'm ordering an attack here.
Ghost reporting.
Who called in the fleet? Squadron.
Ghost reporting.
Our allies are being attacked.
Who called in the fleet?
Ready to plunder.
Well?
กลับมาสร้างบ้านตรงนี้เหรอเบ้าน เล็ก
Ordering an attack here.
Who called in the fleet?
Ghost reporting.
ๆไม่สร้าง
Ready to plunder.
Ghost reporting.
Our allies are being attacked.
Well?
Ready to plunder.
What is it?
ไปช่วยเพื่อนจบงานดีกว่า
Our allies
In.
We're going hot.
are being attacked.
Ghost reporting.
En route. Well?
Ready to plunder.
Ghost reporting.
Yes, Commander. Yes, Commander.
ยอมยัง
You hailed?
อ่า
Ready to plunder.
อะไรวะ
Nuclear missile ready.
มึงอ้าอะไรมึงอ้าอะไร
Who called in the fleet? It's a trap!
Ready to plunder.
Out with
โอ้
Heading out, playing it cool. Let's ruffle their feathers a bit.
<laughs>
โอ้โหสร้างไม่ได้แล้ว อ่ะคือเพื่อนแตกเรียบร้อยแพ้
จบระเบิด7ลูกจบด้วยดวงระเบิดโอเค
เออ
ไปจบแล้วโอเคครับน่าจะประมาณนี้เนอะในโหมดรัวอะไรก็ไม่รู้วันนี้ StarCraft ไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้นะเราจะเริ่มกลับมาลงช่องในคลิปนี้แล้วเนาะเอ้ยเราจะเริ่มกลับทำไมเราจะเริ่มกลับมาลงคลิปในช่องนี้แล้วนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ
ไปแล้วครับ